ผลไม้ที่มีหลายแล้วก็เยอะแยะมากมายก่ายกองก็ว่าได้ <laughs> บ่อึดบ่อยากก็แม่นแอปเปิลนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามันหลายส่วนมากจะบ่ค่อยได้กิน ผลผลิตจะบ่ค่อยปานใด หรือว่ารสชาติเราอาจจะบ่แซ่บประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็เป็นภาระ เป็นภาระให้แต่ละบ้านแต่ละเรือน ตื่นเช้ามาพี่น้อง นกเจาะหรือว่าเป็นพวกแมงแมลงเจาะเนาะจ้ะเนาะจะมันก็จะร่วงจะโรยลงมาเต็มพื้น แล้วโดยเฉพาะเมื่อใดที่แบบลมแฮงๆลมจัดๆเนี่ย กองเต็มพื้นพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อก็จะประมาณนี้ล่ะได้มื้อละคู่ถังสีนี่แหละ แต่เนี่ยหลายต้น แต่กินบ่ได้จักหน่วย <laughs> กินไม่ทัน <laughs> กินบ่ทันนก แล้วก็ลม ลมแฮงก็คือร่วงเต็มพื้นดินเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นภาระ <laughs> ภาระในการจัดเก็บ ถ้าเราจะตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้าก็ต้องมาเก็บ มาเก็บแอปเปิลที่มันร่วงอยู่พื้นดิน เยอะมากแต่ไม่ได้กิน <laughs> นกหลาย แล้วก็ลมแฮง ลมแรงด้วย มีเยอะแต่ไม่ได้กินก็จะประมาณนี้ล่ะ ต่อไปก็เป็นภาระ <laughs> ภาระก็คือ <laughs> ต้องมาเก็บเนาะจ้ะเนาะ มันร่วง มันโลน อ่า นกหรือว่าอิหยังกินแล้วหรือว่าเจาะแล้วจั่งซี้มันก็จะเหี่ยว มันก็จะเฉา มันก็จะจั่งใดล่ะ เป็นภาระของคน <laughs> เป็นภาระให้คน <laughs> มีเยอะแต่กินไม่ได้ก็แม่นแอปเปิลสวีเดนเนี่ยล่ะ <laughs> กินบ่ทันนก ก่อนที่เราจะตัดหญ้าก็คือต้อง มาเก็บหมากแอปเปิลออกซะก่อน กวาดแอปเปิลออกซะก่อน สภาพภูมิอากาศก็มืดฟ้ามัวดินเหมือนเดิมเช่นเคย สภาพหญ้าก็จะแบบเปียกๆแฉะๆ <laughs> สนามหญ้า ตัดทุกอาทิตย์ เนี่ยล่ะบ่อึดบ่อยาก หลายคัก <laughs> หลายคักจนบ่รู้สิกินอิหยังแหน่ บ่รู้สิกินแบบใดแหน่ เวลาจะกิน เวลาจะเป็นการเป็นงานก็พู้นล่ะ ไปซื้อในห้างพู้นล่ะ เป็นประเพณี <laughs> เป็นประเพณีและวัฒนธรรมก็ว่าได้ รสชาติมันอาจจะบ่ถูกปากเขาหรือว่าเขาก็สิคือแบบประมาณแบบบักม่วงบ้านเราหรือว่าบักทันบ้านเราประมาณนี้แหละ บักขามสุก อ่า สุกแล้วอาจจะบ่แซ่บอาจจะบ่หวาน ต้องไปซื้อกินนำตลาดอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ คล้ายๆกันนี่แหละ นี่ล่ะแนวบ่อึดบ่อยาก แนวอึดมันจั่งอยาก แม่นบ่ คือโบราณเพิ่นว่าแหละ ถูกต้องมากที่สุดเลย แอปเปิ้ลค่ะแอปเปิ้ลฤดูกาลแห่ง อ่าเขาเอิ้นอิหยังนะเป็นช่วงฤดูกาลเป็นผลไม้ตามฤดูกาลก็ว่าได้ ว่าแต่เข้าซัมเมอร์มาบ่จักอึดหมากไม้ผลไม้หลายคัก ช่วงนี้ก็เป็นถ้าผู้ใดหมั่นผู้ใดขยันแหน่ก็เป็นช่วงเห็ด fever เนาะจ้ะเนาะเห็ดเต็มป่าเลย ผู้ที่เพิ่นรู้จักป่าผู้เพิ่นรู้จักหม้องที่มันเคยเคยไปเก็บ ผู้ที่เพิ่นเคยไปเก็บหม้องใดที่มันเคยออกเคยนั่นก็ เงินทั้งนั้นค่ะ เข้าป่ามีแต่เงินพี่น้อง <laughs> มาเด้อมาเก็บเงินสวีเดนหลายคักเต็มป่าเลย ว่าแต่ขยันว่าแต่หมั่นว่าแต่รู้จักหม้องมันเนาะว่าแต่รู้จักหม้องมันหลายอีหลีพี่น้องเห็ดหมากไม้ ผู้บ่ย้านผู้แบบจั่งใดล่ะ แต่ว่าแถวเนี่ยแถวโซนภาคเหนือน่ะ พวกหมีพวกหยังจะหลาย อ่าเข้าป่งเข้าป่าก็อันตรายจักหน่อยถ้าบ่รู้จักป่าก็หลงได้ ข่าวมีให้เห็นหรือว่ามีให้เบิ่งมีให้ได้ ศึกษามีให้ หลากหลายเนาะจ้ะเนาะหลากหลาย เข้าป่าถ้าบ่เก่งถ้าบ่อันนี้อีหลีเข้าผู้เดียวบ่ได้ดอกพี่น้องข้อยย้าน <laughs> เป็นคนขี้กลัว นี่ก็คือหนึ่งผลงาน แต่ละวันก็จะได้ประมาณนี้นะ หนึ่งคู่ถังนี่แหละ คู่ถังสีนี่แหละ มันก็จะร่วงร่วงก็คือนกจิก นกจิกแล้วมันก็จะเป็นอ่าข้างในก็จะเป็นคือจั่งมีแมงมาเจาะอีหยังประมาณนี้แล้วก็เริ่มเหี่ยวเริ่มฉีเอ่อ เหี่ยวเฉา มันก็จะร่วงนะจ๊ะนะร่วงเต็มพื้น มันก็จะไม่สวยงาม <laughs> มันก็ต้องมาเก็บพี่น้องมาเก็บทุกมื้อแหละ ได้มื้อละถัง ได้ละมื้อละคู่ถังนี่แหละ นกเขานกเขาจิก บ่ซั้นก็หนอนเจาะอิหยังประมาณนี้ เป็นผลไม้ที่มีเยอะมากทุกบ้าน มีอย่างน้อยๆก็ต้นหนึ่งล่ะ <laughs> ส่วนมากเนาะส่วนมากเลย มีคนละต้นสองต้น ภาระก็จะเป็นแบบนี้แหละก็คือเต็มพี่น้องตื่นเช้ามาแฮ่งมื้อใดมื้อใดที่แบบลมแฮงๆนี่แบบเต็มพื้น <laughs> ผู้ถ้าผู้ขยันเนาะก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักได้อะแต่ว่าส่วนมากเขาก็เอาไปทิ้งอะแหละเขาบ่มีเวลามาเฮ็ดดอก เก็บทิ้งค่ะ ผลงานแต่ละวันก็จะประมาณนี้ แอปเปิลค่ะแอปเปิล